สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมช่องน้าต่ายกกอก ปอบอีเหลือง มึงมาฟังกูนะ มึงมาฟัง แต่ก่อนน่ะ ที่ข้างบ้านที่หน้าบ้าน จอดรถฟรี ห้องน้ำเข้าฟรี เขาไม่เคยคิดเงิน แต่ทำไมปัจจุบันนี้ เขาปิดไว้ ล้อมรั้ว อีกข้างบ้านก็เอาไม้มากั้นไว้ จนอีตับเป็ดเนี่ยมันถอยรถลำบาก กูจะบอกให้นะเพราะปากของมัน เพราะปากของอีตับเป็ดเอง ไปนินทาไปนินทาเขา บ้านตรงข้าม มึงรู้ไหมอีตับเป็ด ความลับมันไม่มีความลับมันไม่มีในโลก มึงนินทาเขา มีคนรักก็ย่อมมีคนเกลียด มันถึงหูเขาไง การที่เขาให้ เอฟ ซี มึงเข้าห้องน้ำการที่เขาให้ แขกมึงเข้าห้องน้ำใช้พื้นที่บ้านเขากลับรถจอดรถ เพราะเขาคิดว่าเป็นบ้านใกล้เรือนเคียง เหมือนกัน กับบ้านที่บ้านข้างๆสิ่งของอุปกรณ์มึง ใช้สร้างบ้าน นู่นไปกองที่บ้านเขานู่นมีเดี๋ยวนี้ยังมีอิฐมีเหล็กมีหินมีทราย เขาก็ไม่ว่าเพราะบ้านใกล้เรือนเคียงถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน แต่สิ่งที่มึงทำมึงกลับเอาเขาไปนินทาเอาเขาไปต่อว่า ครั้งแล้วครั้งเล่า มึงค่ะมึงชอบไหม มึงชอบไหม กับสิ่งที่เขาทำน่ะ ลำบากไหมทีนี้ ปอบอีเหลืองมึงจะซื้อที่ให้เขาเหรอ มึงจะซื้อที่ถึงเขาถ้าเขาไม่ขายก็เขาให้เช่าไหมเขาให้อะไรไหม อืมเขาให้เช่าไหมล่ะ ถ้าเขาถึงขั้นย้ายบ้านออกไปอ่ะแล้วเขาล้อมรั้วไว้อ่ะ รับรู้ไว้เลยนะปอบอีเหลืองเขาไม่ได้อยากได้เงินพวกมึงเขาไม่อยากข้องเกี่ยว แต่สุดท้าย อีตาเป็ดบอกว่าไงรู้ไหม ไม่เป็นไรค่ะป้าไม่เป็นไรค่ะแม่ อืมที่นิดเดียว ที่นิดเดียวมันแพง อืม ที่นิดเดียวมันแพงไม่ต้องซื้อ มึงสร้างศัตรูเขามึงสร้างศัตรูไว้รอบบ้าน รอบตัวมึง มึงไม่เคยเห็นค่าเห็นความดีของพวกเขาไง แม้แต่คนที่อยู่กับมึง ถ้าอยู่กับมึงนานๆจะรู้ว่านิสัยมึงเป็นยังไงสันดานมึงเป็นยังไง มึงบอกว่า เอฟ ซี มึงพวกเราก็อยู่กันด้วยใจรักอืม อยู่กันด้วยแบบพี่น้อง อยู่กันมาได้ถึงสามปีสี่ปี อีบ้า เนี่ยเหรอมึงบอกว่าพวกเราจริงใจต่อกันใช้ความจริงใจใช้ความซื่อสัตย์ต่อกัน <laughs> และที่ออกไปล่ะ มึงนินทาเขา เออ มึงนินทาเขาทุกคนเขาถึงออกไปจากมึงเนี่ยเหรอคือความซื่อสัตย์ ถามอีส้มโอไหม เอาง่ายๆเอาแค่คน ใกล้ตัว มึงนินทาอีส้มโอว่ายังไงมันถึงออกไป ถ้ามีการนินทามันจะไม่มีคำว่าซื่อสัตย์แล้ว มันไม่มีหรอกคำว่าซื่อสัตย์ถ้ามันซื่อสัตย์ต่อกันน่ะมันไม่มีนินทาหรอกค่ะ เข้าใจนะ อีตาเป็ด
อีปึ๊
แม่ เราอยู่กันด้วยความจริงใจอยู่กันด้วยความซื่อสัตย์ พ่อกับแม่กับญาติพี่น้องเนี่ยอยู่กันมากับมึงเนี่ย มันกี่ปีแล้วคะตั้งแต่มึงเกิดตั้งแต่มึงยังเป็น อากาศอยู่ ไม่มีความจริงใจให้มึงเลยไม่มีความซื่อสัตย์ให้มึงเลย ไม่มีความดีอะไรเลย
ส้นตีน
เออ มึงเข้าใจใช่ไหมที่กูพูดเนี่ย ปอบอีเหลืองเพราะปากลูกของมึง ทำให้คนรอบข้างเขาเกลียด แล้วอีกอย่างหนึ่งนะโอ้โห มึงเนี่ย ไอ้ไหลเนี่ยซอยคลิปยิกยิกยิกเลย เออดูดคลิปตัวเองดูดคลิปตัวเองมาซอยมาตัดเฮ้ย มึงมีปัญญาทำเหมือนมันไหมล่ะ แต่มันก็ มันดูดคลิปตัวเองนะเว้ย มันดูดคลิปตัวเองมาตัด ไม่เหมือนมึงหน้ามึนหน้าด้านหน้าหนาไปดูดคลิปคนอื่นมาทำคลิปตัวเอง อีฉันก็ไปดูดคลิปของคนอื่นอีฉันไม่เคยดูดคลิปของตัวเองค่ะแต่อีฉันดูดคลิปของคนอื่น เอามาทำตรงที่อีฉันอยากได้ ตรงไหนที่มันสำคัญมันสำคัญทุกตรงค่ะ ถ้าไม่สำคัญเขาไม่พูด ถ้าไม่สำคัญเขาไม่พูดแม่ มันต้องสำคัญสิ มึงเอามามึงเอาของเขามาวิพากษ์วิจารณ์เอามาต่อ เอ่อ ใส่สีตีไข่อ่ะ ให้มันเป็นประเด็น มึงแฟร์ๆบอกไปเลยสิมึงไม่ต้องอ้อมค้อม มึงบอกไปเลยว่า ไอ้ไหล กูขอร้องมึงนะ มึงอย่าตัดไลฟ์สดมึงมาทำคลิปแบบทีๆอ่ะ กูตอบประเด็นไม่ทัน บอกไปเลยแฟร์ๆ เข้าใจใช่ไหม แฟร์ๆหน่อยกูตามประเด็นไม่ทันแค่นั้น ไม่ต้องเอามันมาบูลลี่เออเห็นไหมมึงก็อยากได้เงินเหมือนกันกับกู แต่ก่อนมึงพูดว่ายังไงล่ะปอบอีเหลือง พูดว่ายังไง แล้วอีกอย่างหนึ่ง เออ มึงหาว่าทุกคนเนี่ย ไม่ฟังไม่ฟังให้จบแล้วรีบเอาไปทำคลิป กูเห็นมึงก็ทำอยู่นะ เออตั้งแต่ที่เท่าที่กูจำได้กูไม่เท้าความไปเยอะหรอก ตั้งแต่คลิปไก่มึงก็ไม่ฟังให้รู้เรื่อง ตั้งแต่คลิปป้าอีคอควายมึงก็ไม่ดูให้จบ มึงก็เอามาทำคลิปเหมือนกันนี่ อืม แล้ว ถ้ากูจะคิดว่า อีตับเป็ดเนี่ยว่าให้แม่ก็ไม่แปลก มันไม่มันไม่ได้พูดนี่ว่าว่าเป็นใคร ใช่ไหม แล้วเรื่องบางเรื่องเรื่องบางอย่างมันไม่ได้ส่งข้อมูลให้มึงอย่างครบถ้วนเหรอ ที่มึงพูดออกมาแต่ละอย่างแต่ละอย่างตั้งแต่เรื่องลูกมันเอ่ยตั้งแต่เรื่อง ผัวมันเอ่ยตั้งแต่เรื่อง สินสมรสที่ของมันเอ่ย มึงถึงมารู้ที่หลัง มันมันบ่งบอกถึง มึงสำคัญเฉพาะ มึงสำคัญเฉพาะตอนที่มันอยากใช้ปากของมึงนะ ปอบอีเหลือง